EIS Studio ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ เรือนรับรอง เรื่องที่จะนำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ที่เล่าต่อกันมา เมื่อสมัย สี่สิบ ปีที่แล้ว ที่เขื่อนชลประทานแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสาน รอบๆบริเวณเต็มไปด้วยป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ สมศักดิ์ น้อย และประจักษ์ สามหนุ่มช่างฝึกงานใหม่ ได้ถูกส่งให้มาฝึกงานที่เขื่อนชลประทานแห่งนี้ ทั้งสามคนเป็นเพื่อนร่วมสถาบันเรียนสาขาเดียวกัน พอเดินทางมาถึง หัวหน้างานก็ได้พาไปส่งที่เรือนรับรอง ซึ่งมีสภาพเก่าแก่ไปตามกาลเวลา พักอาศัยกันที่นี่นะครับ เหลืออยู่สองห้องนี่แหละ ก็จัดสรรกันเองแล้วกันว่าจะนอนกันยังไง เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมารับไปกินข้าวที่สโมสร ประจักษ์ซึ่งมีนิสัยค่อนข้างจะเป็นคนห้าวๆโผงผาง งั้นผมขอพักคนเดียวแล้วกันนะครับ ผมชอบนอนคนเดียว ตกลง สมศักดิ์และน้อยนอนห้องเดียวกัน ส่วนประจักษ์แยกออกมาอยู่อีกห้องเพียงคนเดียว พอถึงตอนเย็น หัวหน้างานก็มารับไปกินข้าวที่สโมสรที่อยู่ภายในเขื่อนชลประทาน ในเขตป่าบริเวณนี้นะมีสิ่งลี้ลับเยอะแยะมากมาย จะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะ จะขี้จะเยี่ยวก็ต้องรู้จักขอเจ้าที่เจ้าทาง ทุกตารางนิ้วในป่านี้นะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นปกปักรักษาอยู่ อืม ผมว่าคิดกันไปเองมากกว่านะครับหัวหน้า ป่าก็คือป่า ผมไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอก แต่ผมว่าเชื่อไว้บ้างก็ไม่เสียหายนะครับเรื่องแบบนี้นะเรามาอาศัยในที่ของเขาอยู่ ก็ตามใจนะครับผมก็บอกบอกเตือนเตือนในฐานะที่ผมมาอยู่ที่นี่นานใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่พิจารณาเอาเองแล้วกัน ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วผมว่าเรากลับกันก่อนดีกว่านะครับ ทุกคนต่างมาเหนื่อยๆจะได้นอนพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูที่หน้างานแต่เช้า หลังจากที่กินข้าวเสร็จ หัวหน้าก็พามาส่งที่เรือนรับรองซึ่งก็เป็นเวลาค่ำมืดลงแล้ว พอส่งทุกคนเสร็จก่อนกลับหัวหน้างานก็ได้กำชับบอกก่อนนอนก็ให้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าของสถานที่ด้วยนะเรามาอาศัยอยู่บ้านเขา ครับครับหัวหน้า หลังจากนั้นสมศักดิ์และน้อยทั้งสองคนก็ได้จุดธูปบอกกล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางพวกผมเป็นช่างเพิ่งเดินทางมาฝึกงานขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางขอพักอาศัยเป็นการชั่วคราวนะครับ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยปกปักรักษาพวกกับผมด้วย มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไป ก็ขออภัยด้วยนะครับสาธุส่วนประจักษ์เขาไม่ได้ทำตามอย่างที่หัวหน้าบอกเตือนเพราะเขาเป็นคนหัวดื้อไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้ ตกดึก ขณะที่ทุกคนกำลังหลับ ประจักษ์ก็ได้ยินเสียงในห้องน้ำ ประตูก็ล็อกแล้วนี่ หรือใครมาเข้าห้องน้ำวะ ด้วยความสงสัยเขาจึงลุกเดินออกไปดูที่ห้องน้ำ พอเดินไปดูก็ปรากฏว่าก๊อกน้ำถูกเปิดทิ้งไว้ไม่มีคนอยู่ในห้องน้ำหลังจากที่ปิดน้ำเสร็จเขาก็กลับไปนอนต่อ แต่ยังไม่ทันที่จะได้หลับเขาก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำอีกครั้ง ในใจก็คิดปลอบใจตัวเอง ก๊อกน้ำมันคงจะชำรุด พอลุกขึ้นมาก็ได้ยินอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหว สิ่งที่เห็นก็ต้องทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เก้าอี้เก่าคล่ำคลึกที่วางอยู่นิ่งๆแต่ตอนนี้มันกำลังส่ายไปมา และทันใดนั้น ก็ได้เห็นหันกลับมาเผชิญหน้ากับเขา พร้อมกับปรากฏร่างของใครคนหนึ่ง ที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ในตาดุดัน จ้องเขม็งมาทางเขา ประจักษ์ถึงกับช็อกยืนตกใจสุดขีดไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเจอกับสิ่งที่ตัวเองไม่เชื่อมาทั้งชีวิตว่ามีอยู่จริง พอตั้งสติได้ก็รีบวิ่งออกจากบ้านตรงไปที่ห้องของเพื่อนทั้งสองทันที เปิดประตูเปิดประตูเร็วๆ เพื่อนทั้งสองพอได้ยินเสียงเรียกก็รีบออกมาเปิดประตู อ้าวประจักษ์เป็นอะไรวิ่งหน้าตาตื่นมาแต่ดึกเชียว
ผี ผี ที่บ้านหลังนั้นมีผี มันน่ากลัวมากเลยอะขอนอนด้วยคนนะ
ประจักษ์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนทั้งสองได้ฟัง อ๋อ คิดว่าน่าจะเป็นผีเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ในบ้านนี้แน่ๆเลย เขาคงจะไม่พอใจที่นายเนี่ยไม่ให้ความเคารพเขา ไม่รู้แหละยังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องกลับบ้านแหละไม่ฟ้องไม่ฝึกมันแล้วงานที่เขื่อนนี้นะ พอถึงตอนเช้าประจักษ์ก็รีบเก็บข้าวของกลับบ้านทันทีคงเหลือได้ช่างอยู่ฝึกงานเพียงแค่สองคน ผมก็บอกก็เตือนแล้ว ยังรั้นจองหองจนได้เรื่อง ดีนะเขาไม่เอาถึงตายก็บุญละ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม พาเป็นต่างบ้านต่างเมือง ไม่เฉพาะว่าจะต้องเป็นในป่าในเขา เราต้องให้ความเคารพยำเกรงเจ้าของที่เขา ไปลามาไหว้อยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อน ขอได้รับความขอบคุณจากหลอนไทยแลนด์พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ